Yo BUS, what's up, bro?
What's up?
ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เราเพิ่งถ่าย reaction BUSSING
ใช่
ไป
episode สุดท้าย
เพิ่ง
ครับผมแล้วก็นี่เราจะมาดู เอ็ม วี ของ
ภาพเรา
ภาพเรากันนะครับ
เป็นการ
รอบนี้
รวบรวม
ขอไม่อยากน้ำตาแตกอะไปดู
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มเลย
รูปแบบรูปอะไรรูปอะไร
วันนี้โคตรดีอ่ะ
วันนี้ดีจริง เด็กธรรมดาที่สองคน
จริงบ้าน
ที่ติดที่แอคติด
I got you, bro.
ที่แอคจัดอะแต่น่ารักนะ
เพิ่งเข้าใจพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าสวยงามเท่าไรเอ้ย
เฮ้ยเดียว
ตอนนี้ฉันได้มองพร้อมกับเธอข้างข้างกัน
นึกถึง เอ็ม วี This Time เลย
ไงเธอมาทำให้โลกนี้
โอ้
เราหล่อเลยเหรอ
ลูกนี้เอาสุดได้บ้านพีบ้านพี
ให้ฉันเห็นภาพเพิ่มเติม
ตาม character จริง
เจอกัน
ๆ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยคิดถึงอ่ะไปดูอ่ะ เอาสุดเหรอ
ปักแร่
แบบนี้
อุ้ยขอนั่งดูนี่ก่อน
อุ้ยเก่งอะไรอ่ะ
แม้มากเลยเนี่ย
มีกันหันมาเจอกันโลกที่เงียบเหงามันก็เริ่มคึกคัก
อุ้ยจำได้หมดเลยจริงพูดจริง ทุกทุกช็อต
กับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
แบบนี้ด้วยพี่เบิร์ดชูธง
ภาพสวยงาม
รัก
บีอาร์
น่ารักอ่ะ
อุ้ย
ฉันอยากได้มีเธออยู่กับฉันทุกวันอินกับเรื่องเดิมๆเล็กน้อยที่เธอทำเหตุผลที่มันไม่ค่อยสำคัญแค่มีเธอกับฉันที่เข้าใจไฟที่เธอ
เฮ้ยหล่อหล่อที่สุด
เราแย่งผ้าห่มกันตอนหนาวร่วมนั่งร้องเพลงกันอยู่บนพื้นดินและแองแสงแชร์ความรู้สึกที่มีขึ้นในแคม
เวลาในตอนที่เราเคยได้ผ่านวัน
โย่
แสงสว่างเธอเป็น
อุ้ยสวย
วันนั้นจัง
เราไม่ห่างเธออยู่ข้างๆไม่ขาดทำมาแล้วเจอกันที่
น่ารักอะ
เคยเขาก็สวยงามแบบที่เจอที่ผ่าน
ที่ย้อนเวลากลับไปฉันก็จะไปกับเธอ
เย้
มองไปก็มีแต่เธอมันช่างสวยงามเสมอ อันนี้คือคำสัญญานะพรุ่งนี้เราไปต่อกันนะคอยวันพรุ่งนี้ของทุกวันนี้
โอ้
เธอทำให้โลกนี้ไม่เหมือน
สวยสวย
เปลี่ยนมุมมอง
กินหมดเลยเหรอไทยกินหมดเลยเหรอ
คิดถึงวะโอ้ยคิดถึงเว้ย
ว้าว
โย่
ใครอ่ะ
โลกที่เธอทำก็
อุ้ยตอนนี้ผมจำได้เลยอ่ะ
มันจำได้ทุกอย่างจริงว่ะ
น่ารัก
ที่เคยเป็นสีขาว
เฮ้ย
ใจ เริ่มมีสีสันเปลี่ยนไปแค่เรานั้นมี
โอ้ย
ใส่ทำไมเพื่อน
ใส่ทำไมฮะ
โลกที่เงียบเหงามันก็เริ่มคึกคักขึ้นมา มีแต่ละวันที่เคยเป็นสีขาวดำ
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ตลก
โอ้ยสวย
นับตั้งแต่วันที่เธอเดินเข้ามา
อุ้ยเท่มากซีนี้
หัวใจของฉันเหมือนได้ถูกโอบกอดอย่างแน่นหนาเหมือนใจดีที่คอยรักษาจะพบสิ่งใดยิ่งมั่นใจว่าหันไม่จะมีกันเสมอ
ซีวีก่อนพี่ยกนี่นะ
พี่จินเหรอพี่เพิ่มว่า
เฮ้ยเป็นสิบสองคนอย่างนี้เลยเหรอตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ยเชิญ
โอ้ยวันนี้
โอ้ยโอ้ย
นี่จัง
เฮ้ยกระเป๋าผม
โอ้ยพี่
อุ้ยดำน้ำไม่ได้เห็นนานมาก
เต้น
ลอยลอย
ลอย
เงามันก็เริ่มคึกคัก
เดี๋ยวไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
ที่เคยเป็นสีขาวดำ
มึงจบเพลงมึงจบเพลงมึงจบเพลง
ยังไม่จบ
โอ้สวยมากจริง
สวยมาก
นี่
ร้องไห้
อุ้ยอุ้ย
พี่ฮาร์ด
โลกฉันจะสวยงามเพราะเธอ
จริงๆมันว้าว
Good quality picture
โอ้โหแล้วเส้นตรงเป๊ะไหมเนี่ย
เป๊ะไหม
เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะผมว่าเป๊ะ
ใช่จริงปะมามาเช็ค
มีคนร้องไห้ตาแตกอ่ะซ้ายผม
จริงเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
ผมรู้พี่ฮาร์ดร้องจากไหน
นี่ไม่ไหวว่ะ
ช็อตช็อตทอดฮาร์ดป่ะฮุกสอง
สุดไปนะ
ไม่ท่อนท่อนทีม
อ๋อ
อ๋อไอ้ที่รวมๆใช่ไหม
เออมันรวม
ต้นผมคือการยำเอาแบบคลิปสิบสองคนมา
นะว่าเขาว่าทุกโอบกอดก็เป็นกอด
เออ
เอาจริงๆมันเหมือนเป็นแบบ summary ของ Bussing Thailand จริงๆแบบว่า สิบสอง สิบสาม episode รวมกันอยู่ในเพลงเดียว อุ้ยจิน
เฮ้ยผม
ไม่ไม่
พูดต่อเลยผม
ลืม
ตา
คู่เดิม
ตาใสกันอยู่หลายคนอยู่นะครับครับผมก็เชื่อว่า ผมเวลาพวกเราเหนื่อยๆหรือว่าคิดถึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ เอ็ม วี นี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่ฮีลใจพวกเราได้ดี ครับผม รัก BUS ทุกคนมากครับและรัก BEUS เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ ขอฝากเพลง เอ็ม วี เพลงภาพเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากกลับไปดู BUS ไทยแลนด์ episode ไหนก็สามารถเช็คได้ใน YouTube Channel ของ BUS because of you i shine
นี่ก็ ลาไปก่อน
ครับผม
seven eight nine Good quality picture.
แค่เรานั้นมีกันหันมาแล้วเจอกัน โลกที่จืดจางก็เริ่มน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมภาพในแต่ละวันที่เคยเป็นสีขาวดำกลายเป็นภาพสวยงามเพราะเธอ